นี่คือภรรยาแต่มีเรื่องแฟน
ใช่
หลอกให้เขาเล่า เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่า
ตอนหลังอย่าทำนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Talkly นะคะวาไรตี้ครอบครัวที่คุยกันทุกเรื่องเพื่อไม่ให้เปลืองความรู้สึกค่ะวันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อจัดการอารมณ์ตัวเองอย่างไรเมื่อโกรธแฟนนะคะ หัวข้อนี้นะคะพี่พิมพ์ว่ามีหลายๆครอบครัวเลยที่ รู้สึกว่า ถ้าเราพูดออกมาหรือแชร์กันเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องมีการโกรธแฟนอยู่บ้างแหละเนาะการที่เป็นคู่ชีวิตใช้ชีวิตร่วมกันมันก็ต้องมีประเด็นหรือมีเรื่องราวที่ขัดหูขัดตาขัดใจกันไปบ้างนะคะต้องมาขอให้แม่แดงช่วยแชร์อีกรอบนึงแล้วค่ะว่าจากประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่ที่ยาวนานของแม่แดงเวลามีเหตุการณ์แบบนี้กับพ่อเนี่ยนะคะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงเริ่มต้นก่อนคำถามแรกก็คือเรื่องอะไรบ้างเหรอแม่แดงที่จะทำให้แม่แดงโกรธได้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วแม่แดงก็ไม่ใช่คนใจร้อนนะ ขำนะขำก่อนเลยนะคะเรื่องอะไรล่ะที่จะทำให้ผู้หญิงโกรธได้เนี่ย
เรื่องแฟน
เรื่องแฟน <laughs> เดี๋ยวนี่คือภรรยา
ใช
แต่มี่เรื่องแฟน
แฟนแฟนของสามีแฟนของพ่อ
มีสาวมากุ๊กกิ๊กพ่อนะคะมันก็จะทำให้แม่แดงแบบมีอารมณ์ขึ้นได้บ้างนะคะก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกันแล้วเวลาทำให้มีอารมณ์ขึ้นนะคะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงล่ะเวลาเราโกรธ
ส่วนมากทำเฉย
ส่วนมากทำเฉย
ทำเฉยจริงๆรู้แล้วแหละ
แล้วรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็เดาก็ได้อาการอย่างนี้
อ๋อแปลว่าพ่อเป็นคนที่ถ้าไปทำอะไรผิดมาจะมีพิรุธ <laughs> ขำแรงมาก <laughs> จะมีพิรุธใช่ไหม
อืม
คือเดินเข้ามานี่รู้เลยว่าไปทำอะไรบางอย่างมา
อืม อืม
<laughs> อ่ะทำเฉยเหรอคะแล้วเฉยได้เหรอแม่เฉยไหวเหรอ
ทำเฉย เฉยได้เฉยได้ เฉยไปเรื่อยๆแล้วแกก็ทำไม่รู้ไม่ชี้แกเองก็อย่างนั้นด้วยนะทำไม่รู้ไม่ชี้มาถึงก็ช่วยงานตามที่เคยทำมันก็ช่วยดูลูกอะไรไปก็อาจเชิญลูกคุยทำไมเราลืม
ไปเล่นกับลูกไปแย่ลูก
ใช่
ให้เราลืมความโกรธไปชั่วระยะ
เออ เออ
ประมาณว่าเขาก็ทำตัวเป็นเขาก็อยู่เป็นนะเขาก็ทำตัวน่ารักอยู่
อื ม จนกระทั่งบางทีก็กินข้าวเสร็จ แล้วเสร็จแล้วแกดูแกเป็นคนมีมุกแกเล่าโน่นเล่านี่มีมุก
อืม
ตลก
ค่ะ
ตอนที่ตลกดูอารมณ์แกดีเราก็พยายามถามทีละประโยคทีละประโยค
อืม เล่นเกม20คำถาม
<laughs> จะมาถาม มันไม่เท่ากันแต่ละเรื่องถามจนหมด
อ่า
เตาไปนะแกก็บอก
ค่อยๆถาม
<laughs> ไปก็หัวเราะไป คือทั้งแก
<laughs>
ทั้งแม่เองเนี่ยไม่ได้โกรธแล้วแต่ก็อยากรู้เรื่องให้จบ
อื ม อืมอืม
เออ จนกระทั่งว่าแก บอกงั้นงั้นงั้นเราถามว่าไปตรงไหนบ้างอะไรเนี่ยแกก็
อืม
แกจะพูดคำอะไรจะรู้ไปทำไมอ่ะเขาทำสนุกสนุก บอกก็อยากรู้ถึงว่าสนุกก็อยากรู้
อืม <laughs> แต่เล่าพื้นฐานให้พวกเราฟังก่อนนะว่าพ่อเป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะมีอะไรเขาก็อยากจะเล่าแม่ทั้งหมดนะถ้าแม่แบบว่าพร้อมจะฟังใช้คำว่าถ้าแม่พร้อมจะฟังนะเขาก็พร้อมจะเล่าทั้งหมดนะคะมันก็เลยเป็นเหตุให้แม่กับพ่อเนี่ยรู้ทางกันแม่เขาก็เลยจะเมื่อไหร่ที่โกรธเนี่ยเขาจะนิ่งไว้ก่อนนะคะรอให้ตัวเองเย็นลงแล้วค่อยๆคุยพอค่อยๆคุยพ่อก็จะเล่าทั้งหมด
อืม
ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เสมอใช่ไหม
ตลอดถ้าเรื่องผู้หญิง ถ้าเรื่องผู้หญิงเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงตลอดนะคะ
แกเล่าทั้งหมด
โอ้โหตายละ
เล่าไม่เหลืออะไรเลย
นี่ถ้าสาวๆในอดีตของพ่อฟังอยู่นี่ถึงขั้นช็อกเลยนะเนี่ย <laughs> สรุปแล้วคือมาเล่าทั้งหมดเลยนะคะ
คือแกก็เคยบอกแกบอกว่า
ค่ะ
คือคนคนนี้แกไม่ทิ้งไปไหน
อ่า
และอย่าทิ้งแก
คนคนนี้ใช่ไหม
แก ใช่ อย่าทิ้งแกถึงว่าจะขอหย่าอะไรแกเป็นนอนเฝ้าหน้าประตูรั้ว
<laughs> อืมไม่ให้ไปหย่าไม่ให้เลิกพูดง่ายๆคือไม่ปล่อยเออ
ไม่เลิกไม่เลิกไม่ไปแต่ที่แกทำนั้นทำเพื่อสนุกสนุกของแก
อ่าอ่า อืมอืมอืมก็ยอมรับกันตรงๆเลยเนาะทีนี้อย่างนี้ค่ะแม่เราจะเห็นปัญหาของหลายครอบครัวที่ภรรยาจะมีบุคลิกแตกต่างกันไปเนาะ
อืม
บางบ้านเนี่ยภรรยาเขาก็จะไม่อยากจัดการอารมณ์อ่ะคือเมื่อมีปัญหามีความรู้สึกแล้วก็จะคุยให้รู้เรื่องเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าต้องการจะเคลียร์ไม่ชอบเก็บอะไรให้ค้างค้างคาคาไว้แม่มีความเห็นยังไง กับแบบนั้น
อ๋อไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ด
ไม่เห็นด้วย
ี ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องบางทีอาจจะเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
เพราะอะไรคะ อืม
เพราะต่างคนนี่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืมอืมอืมก็คืออาจจะโกรธมากขึ้น
คือ ใช่ถ้าวิธีของแม่เนี่ยมันหายโกรธกันทั้งคู่เลย
หายโกรธแล้วค่อยๆมาคุยกัน
ใช่แล้วก็พยายามถามว่าอะไรอะไรแล้วแกก็ไม่ได้โกหกแล้วแต่ถ้าเราถามตอนโกรธแล้วแกโกหก
อ่า
จับไม่ได้แกหรอก
อืม ค่ะอ่ะโอเคอันนั้นคือแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่เลือกที่จะคุยกันตอนที่รู้สึกมีปัญหาแล้วคุย ซึ่งอันเนี้ยแม่แดงก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันอาจจะทำให้อารมณ์ที่กำลังคุยอะทำให้เรื่องเล็กมันบานปลายไปเป็นเรื่องใหญ่ได้อ่ะงั้นอีกคำถามหนึ่งค่ะแม่แดงแล้วบางครอบครัวที่ภรรยาก็ไม่อยากจะขัดใจอ่ะไม่อยากจะมีเรื่องนะไม่อยากจะหงุดหงิดกันก็เลือกที่จะข้ามไปเลยไม่คุยพอมีปัญหากันก็เก็บงำเอาไว้แล้วก็ปล่อยผ่าน ไม่คุยกันเลยแม่แดงคิดว่ายังไง
ก็ไม่ดีอีก เพราะว่า
อืม
เขาก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่า ภรรยาจะว่าอะไรเขาเขาก็ไปทำอีกคราวหลังเขาจะไม่คิดไม่จำ
อืม ค่ะ ก็คือจะไม่ได้เคลียร์กัน
ค่ะแต่ของแม่เนี่ยนะแม่ถามอะไร จบไปแล้ว แม่ก็สรุปเองว่าตอนหลังอย่าทำนะ
นี่ <laughs> หลอกให้เขาเล่า <laughs> เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่า
ตอนหลังอย่าทำนะ
<laughs> น่ากลัวมีความดุอยู่เบาๆนะคะ
เออก็
โอเคค่ะสรุปการพูดคุยวันนี้นะคะแม่แดงก็แนะนำให้คุยกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าให้คุยตอนที่อารมณ์เราเย็นลงแล้วนะคะไม่แนะนำให้คุยตอนโกรธกันเนาะแล้วก็ไม่แนะนำให้ปล่อยผ่านเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมันจะกลายเป็นปัญหาครอบครัวที่สะสมแล้วก็นำพาไปสู่การเลิกราก็ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับประเด็นวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ใจความที่ได้ประโยชน์เอาไปใช้ได้กับหลายๆบ้านนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวสำหรับเทปถัดไปในวันรุ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ดีค่ะบ๊ายบาย
ย